ในสมัยโนอาห์พระเจ้าสร้างมนุษย์ มนุษย์ทำบาปพระเจ้ากำหนดน้ำท่วม ทรงพิพากษามนุษย์ด้วยน้ำท่วมโลก แต่ก่อนจะถึงวันพิพากษามนุษย์นั้น พระเจ้าทรงให้โนอาห์ต่อเรื่องใหญ่ ผู้ใดที่เชื่อโนอาห์และขึ้นเรือไป เพราะวันในสมัยสิ้นโลกสิ้นโลกา มันจะเหมือนสมัยของโนอาห์โนอาห์ ทรงเตรียมตัวเตรียมใจตัดสินใจให้ดี เพราะว่าวันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ พระเยซูรักคุณ พระเยซูรักคุณ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในแนวคิดจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจ ชื่อ หลักธรรมชีวิตและเส้นทางสู่ความจริงนะคะ เขามีโครงสร้างที่เอ่อเรียกว่า สี่ สาม หนึ่ง เป็นเหมือนแกนให้เราทำความเข้าใจชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วก็การตามหาความจริง
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาลองแกะดูค่ะว่า สี่ องค์ประกอบ สาม ประโยคชี้นำและ หนึ่ง หลักการสำคัญเนี่ยที่เขาใช้เป็นฐานมันคืออะไรกันแน่
ครับ การมีกรอบแบบนี้ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะ คือพอเราคุยเรื่องที่มันซับซ้อนอย่างความเชื่อ หรือเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย การมีกรอบมันเหมือนมีหลักให้ยึดนะครับ ในการคิดวิเคราะห์ต่าง
ดีเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เลข สี่ ตัวแรกเลยนะคะ เหตุผลหรือ reason อันนี้น่าสนใจที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่เป็นศักยภาพที่ทำให้คนเราต่างจากสัตว์ คือเราตั้งคำถามเป็น เราหาคำตอบเป็น
ๆ ใช่ครับ และที่ลึกลงไปอีกคือ กรอบคิดนี้เขามองว่าเหตุผลไม่ใช่ตัวสร้างความจริงขึ้นมาเองนะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อเสาอากาศมากกว่า คอยรับสัญญาณความจริงจากพระเจ้า
โอ้ค่ะ
ตามหลักพระคัมภีร์นะครับ ซึ่งความจริงแบบนี้มันก็จะมีคุณสมบัติของมันเอง เช่น เป็นสากลไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็เอ่อพิสูจน์ได้ด้วยเหตุผล คือต้องเป็นเหตุผลที่หนักแน่นพอจะไปหักล้างความเชื่อที่มันผิดๆได้ด้วย
เข้าใจค่ะ พอมีเหตุผลเป็นตัวรับแล้ว ตัวที่สองคือชีวิตหรือ life แหล่งข้อมูลมองว่ามนุษย์เราถูกสร้างมาเพื่อเลียนแบบสิ่งที่ดีกว่า ขณะเพลโตเขาก็ยังพูดถึงการเลียนแบบคุณธรรมพระเจ้าเลยนะคะ
ครับ ในมุมของคริสเตียนตามแหล่งข้อมูลนี้เนี่ย ต้นแบบที่ชัดเจนที่สุดก็คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าได้สมบูรณ์ หรือที่เรียกว่าพระฉายาของพระเจ้า
ค่ะ
เพราะงั้นการใช้ชีวิตตามแนวทางนี้ก็คือความพยายามดำเนินชีวิตตามแบบพระองค์นั่นเองครับ
น่าคิดนะคะ มีเหตุผลเป็นตัวรับ มีชีวิตเป็นการเลียนแบบ แล้วทำไปเพื่ออะไร อันนี้ก็มาถึงองค์ประกอบที่ สาม คือเป้าหมายหรือ goal มนุษย์เราไม่ได้อยู่แค่กินกินนอนนอนเหมือนสัตว์ แต่เราต้องการความหมาย ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาแยกคุณค่าเป็น สอง แบบนะคะ แบบโลกโลกที่เรากำหนดกันเอง เช่นเงินทองชื่อเสียง กับอีกแบบคือคุณค่าแท้ๆที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนด เช่น ชีวิตนิรันดร์
ถูกต้องครับ เป้าหมายสูงสุดตามแนวทางคริสเตียนที่เขาพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่รวยอายุยืนในโลกนี้ แต่มันคือการให้ความสำคัญกับแผ่นดินของพระเจ้า หรือการปกครองของพระองค์ และก็ความชอบธรรมของพระองค์เป็นอันดับแรก
อืม
ซึ่งไอ้เป้าหมายนี้แหละครับ ที่จะมากำหนดทิศทางชีวิตเราในโลกนี้ ไม่ใช่เป้าหมายที่เราคิดขึ้นมาเอง อย่างเช่น เอ่อการหลุดพ้นหรือว่าการชดใช้กรรมตามความเชื่ออื่น ๆ
ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายในกลุ่ม สี่ ก็คืออารมณ์ความรู้สึกหรือ emotions โดยจะเน้นไปที่ความรักเป็นพิเศษ แต่ไม่ใช่รักแบบทั่วไปนะคะ เขาหมายถึงรักแบบที่พระเยซูแสดงให้เห็น คือรักได้กระทั่งคนที่ไม่น่ารักหรือแม้แต่ศัตรู
เป็นแรงจูงใจเบื้องหลังทุกอย่างที่เราทำ ถ้าไม่มีความรักแบบนี้ ต่อให้เราทำดีแค่ไหนก็ตาม เช่น ประกาศเก่งมาก ช่วยเหลือคนเยอะแยะ มันก็อาจจะไม่มีความหมายเลยในมุมมองของพระเจ้าตามความเชื่อนี้
อ๋อค่ะ เข้าใจแกนหลักสี่อย่างแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงเลข สาม กันบ้าง อันนี้เหมือนจะเป็น สาม ประโยคหรือ สาม ท่าทีสำคัญเวลาเราเจอความคิดเห็นเรื่องความเชื่อที่ต่างจากเรา
ใช่ครับ เหมือนเป็นเครื่องมือรับมือความขัดแย้งทางความคิด สรุปง่ายๆนะครับ คือ หนึ่ง. ถ้าสองความเห็นมันดูเข้ากันได้ เออ มันก็อาจจะจริงทั้งคู่ หรือผิดทั้งคู่ก็ได้ แต่ถ้ามันขัดแย้งกันชัดเจนเลย อย่างน้อยต้องมีอันหนึงที่ไม่จริงแน่ๆ ก็ให้ใช้เหตุผลที่เราคุยกันมานี่แหละครับ วิเคราะห์ดู
ค่ะ
สอง คือ เวลาเจอคนเห็นต่าง อย่าเพิ่งโมโห อย่าเพิ่งโกรธ ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเชื่อมันคือความจริงแท้ๆเนี่ย เดี๋ยวความจริงมันจะปกป้องตัวมันเอง เขาเปรียบเหมือนสิงโตนะครับ ไม่ต้องมีใครมาปกป้องสิงโต ปล่อยมันออกมา เดี๋ยวมันจัดการเอง
อืม ภาพชัดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ สาม คือให้ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเจอคนคิดต่าง หรือมีเหตุผลที่ต่างใจเรา ถ้าเหตุผลเขาฟังดูเบากว่าเรา ก็ยืนยันความเชื่อเดิมไป แต่ถ้าเหตุผลเขาเออ มันหนักแน่นกว่ามันสยบเราได้ ก็ต้องถ่อมใจยอมรับการแก้ไข อย่าไปมีทิฐิ
เป็นสามท่าทีที่ฟังดูเอาไปปรับใช้ได้จริงมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ มาถึงเลขหนึ่งคือหนึ่งหลักการสู่ความจริงอันนี้คืออะไรคะ
หลักการนี้จริง ๆ ก็คือการสรุปรวบยอดครับว่า ความจริงสูงสุดเนี่ยมันมาจากพระเจ้า แล้วมนุษย์เราก็ใช้เหตุผลที่พระเจ้าให้นี่แหละ ในการแสวงหาความจริงนั้น การที่เราจะเห็นต่างกันบ้าง มันเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญคือการพูดคุยกันด้วยเหตุผล โดยมีหลักพระวจนะหรือคำสอนในพระคัมภีร์เป็นแกนกลาง แหล่งข้อมูลยังชี้ไปอีกนะครับว่า คนที่เขาเรียกว่าบังเกิดใหม่จริง ๆ คือเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยพระเจ้าจริง ๆ ตามความเชื่อคริสเตียนเนี่ย จะมีสองอย่างที่ซาตานมันเลียนแบบไม่ได้เลย คือ หนึ่ง. ชีวิตที่บริสุทธิ์ขึ้นจริง ๆ แบบว่าเกลียดบาป พยายามจัดการกับบาปในชีวิตมีความจริงใจพยายามหนีห่างจากสิ่งผิด แล้วก็ค่อยๆ เติบโตเหมือนพระคริสต์มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
กับ สอง คือการยอมรับหลักความจริง คือเปิดใจรับฟังเหตุผลที่มันสมเหตุสมผลตามหลักพระคัมภีร์จริง ๆ ไม่ใช่ดื้อรั้นเอาแต่ความคิดตัวเอง เขาก็มียกตัวอย่างการตีความที่ต่างกัน เช่นเรื่องวิญญาณซามูเอลขึ้นมาจริง ๆ หรือเปล่า หรือประเด็นการดื่มเหล้าของคริสเตียนไทยอะไรแบบนี้ เพื่อให้เห็นกระบวนการว่า เออ เราจะใช้เหตุผลชั่งน้ำหนักตามหลักการนี้ยังไง
ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของ สี่ สาม หนึ่ง จากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ เป็นกรอบคิดที่ช่วยให้เรามีทิศทางในการทำความเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ แล้วก็การแสวงหาความจริง ตามแนวทางที่เขาได้นำเสนอมา
ครับผมคำถามชวนคิดทิ้งท้ายก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับว่า ถ้าเราลองเอาหลักสี่ด้านนี้คือการใช้เหตุผลเป็นเครื่องรับ การดำเนินชีวิตเลียนแบบต้นแบบที่ดี การมีเป้าหมายที่มาจากพระเจ้า และการมีความรักเป็นแรงผลักดัน บวกกับเอาทัศนคติ สาม แบบในการรับฟังความเห็นต่างเข้ามาใช้ แล้วก็ยึดหลักการแสวงหาความจริงนี้เป็นที่ตั้งไอ้กรอบความคิด สี่ สาม หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยปรับมุมมอง หรืออาจจะถึงขั้นเปลี่ยนเส้นทางการเรียนรู้ความจริงของเราแต่ละคน ไปได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ เวลาที่เราไปเจอความเชื่อ หรือมุมมองที่ไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคย หรือที่เราเชื่ออยู่เลย
ในสมัยสิ้นโลกพระเจ้าสร้างมนุษย์ มนุษย์ทำบาปพระเจ้ากำหนดด้วยไฟ ทรงพิพากษามนุษย์เหล่านั้นด้วยไฟ แต่ก่อนจะถึงวันพิพากษามนุษย์นั้น พระเจ้าทรงใช้พระเยซูพระบุตรเดียว ผู้ใดที่เชื่อพระเยซูและวางใจ เพราะว่าในสมัยสิ้นโลกสิ้นโลกา มันจะเหมือนสมัยของโนอาโนอา จงเตรียมตัวเตรียมใจตัดสินใจให้ดี เพราะว่าวันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ พระเยซูรักคุณ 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 พระเยซูเปรียบเสมือนเรือโนอาห์นั้น จงรีบตัดสินใจและขึ้นเรือให้ไว